ให้บังจนได้ ไม่รอด
ห้องเนอร์เซอรี่คะวันนี้จะมาแสดงเพลงอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ดูคะ
ลูกหมูสองตัวค่ะ
ลูกหมูสองตัวนะคะแล้วลูกหมูสองตัวเนี่ยคุณครูอะไรเป็นผู้ฝึกสอนคะ
คุณตุ๊กกับพี่ทางครับกับพี่กระต่ายค่ะ
โอ้โหผู้ฝึกสอน3คนเลยนะคะเด็กๆพร้อมที่จะแสดงหรือยังคะ
ลูกหมูสองตัว
ลูกหมูสองตัวค่ะแล้วพร้อมที่จะแสดงหรือยังคะ
พี่ว่าแบบไม่ได้
ค่ะพี่พันธุ์กับพี่กระต่ายนะคะพร้อมหรือยังคะน้องแทน
แล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะลูกหมูสองตัวค่ะเชิญชมเลยค่ะ
เจ้าหมูสองตัวมันเป็นเพื่อนกันมันเดินกันทั้งวันเดินไปเดินมาอยากปีนต้นไม้ไปเก็บลูกกิน อยากจะบินโฉบลูกไม้ป่า ไม่เป็นเลยที่แต่เดินมองพวกมันเลยต้องเดินไปเดินมา เกาะอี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 เกาะ เกาะอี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 เกาะ นมา กอกกิ๊ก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 กอก กอกกิ๊ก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 กอก
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆห้องเนอร์เซอรี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆอย่าเพิ่งลงนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปอีกทีนะคะ เชิญค่ะ
นะคะคุณพ่อคุณแม่กระต่ายทั้งหลายนะคะ ที่รู้ตัวว่าของเราเป็นลูกกระต่ายนะคะ มาเตรียมตัวถ่ายรูปไว้ตรงนี้ได้เลยสำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่ใช่นะคะ ขอความกรุณาให้เว้นที่ให้ผู้ปกครองของห้องกระต่ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ